ก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักจากทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะครับวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วครับเป็นไงครับสงกรานต์ไปเที่ยวกันหนุกหนานเลยเด มาวันนี้กลับมาจากสงกรานต์นะมาดูแอมโซตึงปั่นสล็อตกันดีกว่าครับผู้ชมนะ วันนี้เริ่มต้นด้วย bet ขำๆนะฮะ bet 10 บาทก่อนเลย80หมุนวันนี้มากับ budget 3,000 บาทนะฮะกับเกม ลูกสาวกำนันหรือว่า Wild Bounty Showdown นั่นเองนะฮะ เอาดิก็มาดิเป็นไงล่ะเปิดมาอย่างสวยงามด้วยหมุนฟรีเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นไง โคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะสงกรานต์ครับไม่ได้เล่นหลายวันนะ ก่อนหน้าสงกรานต์ก็ปั่นยับอ่ะบอกเลยว่าปั่นยับยับนะ มีตังเที่ยวสงกรานต์แบบว่าฉ่ำๆนะหรือสวยงาม 4,600 ก็มาดิมันก็มาดิฮะก็มาดิฮะ ก็มาดิฮะแป๊บๆ 4,600 ว่ะคนดู เป็นไงฮะเป็นไงฮะเอาเรื่องปะล่ะเอาเรื่องปะล่ะคนสวยงามโคตรตึงฮะบอกเลยว่าโคตรตึงฮะ โอ้โหลุงนี้กลับมาเล่นสล็อตตั้งนานด้วยก็ไม่ไปเล่นหรอกนงเล่นหรอกน้ำเสียตังค์นะฮะ เมาเละเทะตุ้มเป๊ะอะไรนะผู้ชมนะ วันนี้ตั้งไว้สัก 30,000 ไปคูณ 3,000 เล่นได้ 30,000 แล้วหยุดเล่นเลยคนดู ยังไงฮะอือหือ ยังไงเฮ้ยอือหือแล้วโอ้โห หยุดอยู่แค่ 4,000 ไม่ถึง 5,000 นะท่านผู้ชมนะแต่ไม่เป็นไรครับเราไปหมุนนอกเอาดีกว่านะ เฮ้ยเฮ้ยเล่นอย่างนี้ bet 10ไปพอโอ้โหรู้เมื่อกี้กด bet 30ดีกว่านะคนดูนะ เปิดมาก็สวยแล้วแหละ ยังไง2 เท่ามาไหลมา4 เท่าแน่8 เท่า8 เท่าสวยงามโบเข้าให้ก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ ตึงบาล่าตึงบาล่าโอ้โหไหลนอกไป 2,000 นะคุณดูนะ แป๊บแป๊บหมื่นแล้วนะโอ้โหเพิ่มอีกอะเพิ่มอีก50ไปเลยแล้วกันคุณดูนะ ดวงกำลังขึ้นดวงกำลังขึ้น มาหน่อยไอ้หนุ่มมาหน่อยไอ้หนุ่ม22 คูณ 2ไปคูณ ยัง สงกรานต์นะก็ รอบนี้หยุดยาวเหลือเกินนะ13 14 15 16นะได้ข่าวว่า17บางจังหวัดเขาจะหยุดชดเชยเพิ่มให้อีกนะคุณดูก็ดีใจกับจังหวัดนั้นๆด้วยนะแต่วันนี้แอมตึงกลับมาแล้ว comeback อีกเลียวนะไม่หยุดนานนะกลัวคนดูคิดถึงนะตอนนี้ ก็คือ800พอก็พอได้อยู่ ก็พอได้อยู่ ยังไงไหลยาวๆไปไหลยาวๆไป ยังไงฮะ เข้าฟรีก็ได้หนุ่มเข้าฟรีนี่ไงสวยงามโบ้เข้าให้400 ไปยาวต่อเนื่องไป อัดจอปะเนี่ยสรุปลืมอัดจอนี่ฮาเลยนะคนดูอัดอยู่เอ้ย สวยงามครับเข้าหมุนฟรีอีกแล้วเข้าหมุนฟรีอีกแล้วครับคนดูโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะโอ้โหหน่อยยัดขยับกล้องนิดนึง มา8หมุนยังไง 5,000 ได้ป่ะเมื่อกี้ 4,000 นะ รอบนี้จะ 5,000 ไหม อย่าว่าแต่ 5,000 เลยตอนนี้500ยังไม่ถึงเลยนะ โอ้โห โอ้โหโบ๊ะไป40ไป อือหือ ถามจริงเธอวะ bet 10แม่งล่อไป 4,000 bet 50ได้ไม่ถึง500โอ้ยชายเกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าถามแค่นี้ถามใจเธอดูนะเกินไปหรือเปล่า โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว bet 100ไปเลยละกันคนดู bet 100ไปเลยดีกว่าคนดู ยังไง ยังไงฮึยังไงฮึมีโอกาสไหมเนี่ยมีโอกาสกำไรพอไหมขอ 30,000 แล้วจะหยุดเล่นเลยวันนี้เอาเงินไปต่อยอดนะกินเบียร์แล้วแฮ่ไม่ใช่สวยงามเอาว่ะเอาว่ะหมื่นที่สองแตกหมื่นที่สองแตกเรียบร้อยแล้วฮะ หมื่นที่สองแตกเรียบร้อยแล้วฮะคุณดู นี่ไงเข้าฟรีอีกเข้าฟรีอีก เป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะฮะ ผมว่าเนี่ย 30,000ต้องมีรอบเนี้ย bet 100เลยอะเข้าฟรี bet 100อะยังไง 30,000ก็ต้องมาแล้วแหละ โอ้ย นิ่งสนิท นิ่งจัด นิ่งจริง สวย400ฮะ ฮะ bet 100ได้มา400โอ้โหน้ำตาจะไหล ตึงเกินต้านไหมล่ะพี่มันตึงเกินต้านไหมล่ะพี่ แตกรับสงกรานต์หน่อยก็ไม่ได้นะพี่ชาย ผมว่า สวยสวย เป็นไงเป็นไงเป็นไงขาดอีก 3,000 ขาดอีกแค่ 3,000 ผมไปซื้อฟีเจอร์ใส่ดีกว่าอะ ขาดอีก 3,000 ผมใส่ฟีเจอร์ดีกว่ามาคนดูมา ใส่ฟีเจอร์ดีกว่าขาด 3,000 เมื่อกี้ เข้าฟรีไม่เท่าไหร่นะเกมนี้เอาจริง ทุน 7,500 นะตอนนี้ถ้าได้สัก 10,000คือเราหยุดเลย8หมุนได้ผมว่าได้8หมุนทันอยู่8หมุนทันอยู่6หมุนทันอยู่ อีก5หมุนก็พอน่าจะมีลุ้นแหละ เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ 4,000 ยังเจ๊งอยู่ยังเจ๊งอยู่ จากขาด 3,000 ตอนนี้ <laughs> หายไป 6,000 ละ 6,000 ได้ไหมหมุนเดียว 6,000 โอ้ยโอ้ยขาดอีก 5,000 เอาไงดีเอาไงดี อ่ะอีกย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันคุณดู ผมว่าไม่ต้องมา มาเหอะ ไป8 เท่า 16 เท่านี่ไงมึงก็มาดิมึงก็มาดิเกินเป้าไปเยอะเลยพี่ชายเกินเป้าไปเยอะเลยพี่ชาย ก็มาดิครับก็มาดิเป็นไงบอกแล้วมันตึงเกินต้านมาอีก1,000มาอีก1,000 54,000ได้อยู่นะคุณดูถ้าอยู่นะพูดไปเล่นไป อีก2 ครั้งยังไง ให้สักทีก็ไม่ได้เนาะ โอเคสำหรับลูกสาวกำนันก็ไปประมาณนี้แล้วกันเนาะได้ถอนแล้วเนี่ย 54,000 แล้ววันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ